ในขั้นตอนนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าและใช้งานอ่านค่าสีโดยใช้เมนู Read Multi Mode นะครับ โดยเริ่มต้นเราเลื่อนเมาส์ไปที่ตัวเซ็นเซอร์ก่อนนะครับ แล้วเราไปตั้งค่าโดยการ Config Multi Mode ก่อน หลังจากที่เราทำการ Standardize ในแต่ละโหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราจะใช้ Multi Mode นะครับ เราก็มาทำการ Config เลือกโหมดที่เราต้องการใช้งานก่อนนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้โหมดที่เป็น Reflectance นะครับ ด้านหน้าของเครื่องนะครับ โดยจะมีโหมดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น อาร์ เอส ไอ เอ็น นะครับ ให้เราเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็กดที่ Include นะครับ ให้ไปอยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นเนี่ยอีกโหมดหนึ่งนะครับ เป็นโหมดที่สองนะครับ เราเลือก อาร์ เอส อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็กด Include เข้าไปนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้จะมีอยู่สองโหมดนะครับ การทำงานในขั้นตอนนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าเพื่อให้เครื่องเนี่ยอ่านโหมด อาร์ เอส ไอ เอ็น และ อาร์ เอส อี เอ็กซ์ นะครับ ก็คือ Reflectance Specular Include กับ Reflectance Specular Exclude นะครับ ต่อเนื่องกันนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าให้อ่านค่าตัวอย่างสีนะครับ เป็นแบบต่อเนื่องนะครับ โดยจะเริ่มต้น อาร์ เอส ไอ เอ็น ก่อน แล้วก็เมื่อจบแล้วก็จะอ่านค่าตัวอย่างที่เป็นโหมดของ อาร์ เอส อี เอ็กซ์ ต่อไปนะครับ เป็นการอ่านแบบต่อเนื่องนะครับ อันนี้เรากดโอเคไปครับ หลังจากนั้นเลื่อนเมาส์ไปที่ Option นะครับ แล้วก็เลือกที่ Read Method นะครับ เมื่อแสดงหน้าต่างขึ้นมาใหม่นะครับ ในช่องนี้นะครับ เราเลือกด้านหลังที่เป็น Drop Down List นะครับ แล้วคลิกเข้าไปนะครับ เลือกที่เป็นเมนูของ Multi Mode นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะลองทดสอบนะครับ โดยที่จะวัดตัวอย่างก่อนนะครับ โดยใช้ List Sample นะครับ ที่เป็นรูปคนมีตัวสีแดงๆนะครับ เราทำการคลิกเพื่ออ่านค่านะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ก็จะให้เราตั้งชื่อ job file นะครับ ใช้ชื่อเป็น test แล้วกันนะครับ test multi mode กด save ครับ จากนั้นเครื่องจะทำการอ่านนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้จะอ่านในโหมดที่สองนะครับ จะเป็นโหมด อาร์ เอส อี เอ็กซ์ นะครับ หลังจากที่เครื่องอ่านทั้งสองโหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแสดงหน้าต่างที่ตัวหน้าซอฟต์แวร์นะครับ อันดับแรกนะครับ โหมดที่ให้เราใส่ชื่อนะครับ ก็จะเป็น อาร์ เอส ไอ เอ็น port หนึ่งนิ้วนะครับ อันนี้เราเป็น sample แรกนะครับ เราก็พิมพ์ชื่อเข้าไปครับ เอส ไอ เอ็น นะครับ sample หนึ่ง กดโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น อาร์ เอส อี เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ แล้วก็ใส่เป็นตัว sample หนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็น อาร์ เอส ซี เอ็กซ์ นะครับ เรากดโอเคไปครับ เราตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ค่าตัวอย่างสีขึ้นมา สอง ตัวอย่างนะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือโหมด อาร์ เอส ไอ เอ็น นะครับ อันดับที่สองก็คือ อาร์ เอส ซี เอ็กซ์ นะครับ โดยในโหมดนี้เนี่ยจะอ่านต่อเนื่องกันนะครับ โดยเลือกที่ อาร์ เอส ไอ เอ็น ก่อน แล้วก็ตามด้วย อาร์ เอส ซี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะได้ค่าตัวอย่างออกมา สอง ค่านะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเราต้องดูโหมดในช่วงที่ให้เราตั้งชื่อด้วยนะครับว่าเราตั้งชื่อตรงกับโหมดหรือเปล่านะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการวัดค่า standard นะครับ ทั้งสองโหมดนะครับ โดยให้อ่านค่าตัวอย่างทั้งสองโหมดต่อเนื่องกันนะครับ แล้วก็เลือกที่วัด standard นะครับ โดยเลือกไอคอน Read Standard นะครับ อันนี้เครื่องก็จะเริ่มทำการอ่านค่า Standard ที่เป็น อาร์ เอส ไอ เอ็น ก่อน จากนั้นก็จะเปลี่ยนโหมดไปเป็น อาร์ เอส ซี เอ็กซ์ นะครับ โอเค ทีนี้ตอนนี้เนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นมาบรรทัดหนึ่งนะครับ ตัวช่อง Standard นะครับ เราก็จะตั้งเป็น อาร์ เอส ไอ เอ็น นะครับ Standard หนึ่ง นะครับ แล้วก็ชื่ออ๋อตอนนี้เราตั้งเป็น Standard ก่อนนะครับ แล้วก็กดโอเคไปครับ อันที่สองนะครับ เป็น อาร์ เอส ซี เอ็กซ์ นะครับ เราก็ตั้ง Standard ที่สองนะครับ เป็น อาร์ เอส อี เอ็กซ์ แล้วก็เป็น Standard ที่หนึ่งนะครับ กดโอเคครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้ค่าของ Standard ที่เป็น อาร์ เอส ไอ เอ็น กับ อาร์ เอส ซี เอ็กซ์ มาแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการจะวัดค่าตัวอย่าง ให้เอาค่าตัวนั้นเนี่ยไปลงภายใต้ Standard ของทั้งสองนะครับ เราก็สามารถทำได้ตามนี้นะครับ เรากดที่ไอคอน Read Sample ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องอ่านทั้งสองโหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ด้านบนนะครับที่แจ้งมาก็คือเป็น อาร์ เอส ไอ เอ็น นะครับ ตัวนี้ที่เราจะใส่นะครับ ให้เราเลือกในบรรทัดนี้นะครับ ให้เราเลือกตัว อาร์ เอส ไอ เอ็น Standard นะครับ แล้วก็ในช่อง Sample ตัวนี้เนี่ย เราก็จะใส่เป็น อาร์ เอส ไอ เอ็น Sample Standard สอง แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ อาร์ เอส อี เอ็กซ์ นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนตัว Standard ตัวนี้เนี่ยเป็น อาร์ เอส อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ เพื่อจะให้ลงกับตัวของช่องนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนชื่อ แล้วก็จะตั้งชื่อนะครับเป็น อาร์ เอส อี เอ็กซ์ Sample Sample สอง ก็กดโอเคไปนะครับ ทีนี้เมื่อเรามาดูโดยทำการเลื่อนเมาส์ไปฝั่งที่เป็น Job Tree นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงไอคอนสีเหลืองนี่คือเป็นค่าของ Standard นะครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้จะเป็นค่าของ Sample นะครับ โดยที่ถ้าเกิดเราดูในช่องของ อาร์ เอส ไอ เอ็น ที่เป็นค่า Standard กับค่า Sample อันนี้คือค่าที่เราวัดได้นะครับ อาจจะกดปุ่มชิปค้างนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ที่ค่าตัวอย่างสุดท้ายได้เลยนะครับ ฝั่งด้านขวาที่เป็น Color Data Table นะครับ ก็จะทำการแสดงค่าที่เป็น อาร์ เอส ไอ เอ็น ที่เป็น Standard พร้อมกับตัวของ อาร์ เอส ไอ เอ็น ที่เป็น Sample นะครับ แล้วก็ตัวค่าของ อาร์ เอส อี เอ็กซ์ ที่เป็น Standard กับค่าที่เป็น Sample นะครับ โดยในหน้านี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัว config เพิ่มเติมได้นะครับ ก็คือเราจะเพิ่มรายละเอียดด้านหลังนะครับ โดยในหน้าจอของ Color Data Table นะครับ เราเลือกตรงกลางตรงช่องว่างนี้นะครับ คลิกเมาส์ขวานะครับ จากนั้นเลือก Config ครับ แล้วเราก็คลิกไปที่ตรงค่าของตัวนี้นะครับ ที่เราไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็กด remove ไป จากนั้นมาตรง text field นะครับ เราเลือกที่ Delta Description Rectangular นะครับ แล้วก็กดตรงปุ่มนี้เพื่อเลือกไปใช้งานนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือค่า Standardization Mode นะครับ แล้วก็คลิกข้ามไปใช้งานนะครับ จากนั้นตรงนี้เนี่ยเรากด Auto Cell Size เพื่อบีบให้สั้นลงมานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือจะแสดงค่าเพิ่มขึ้นมาว่า ค่าของ Sample มีความแตกต่างกับตัวอย่างยังไงบ้างนะครับ แล้วก็โหมดที่เราใช้งานเนี่ยเป็นโหมดอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถแสดงได้นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ config เพิ่มเติมได้นะครับ ในกรณีที่เราอ่านค่า Multi Mode นะครับ ที่เป็น อาร์ เอส ไอ เอ็น และ อาร์ เอส อี เอ็กซ์ นะครับ เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ โดยไปที่ไอคอน Standard นะครับ ที่ทางด้าน Job Tree นะครับ คลิกเมาส์ขวานะครับ เลือก Property นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยด้านล่างนะครับจะแสดงรายละเอียดนะครับว่าเราอ่านค่า สีตัวอย่างตัวนี้เนี่ยมาเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ ใช้เครื่องรุ่นไหนนะครับ serial number อะไร แล้วก็ใช้โหมดอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะแสดงค่านะครับ อันนี้เราใช้โหมด อาร์ เอส ไอ เอ็น นะครับ ส่วนอันที่ สอง ถ้าเราดูที่ตัว อาร์ เอส ซี เอ็กซ์ นะครับ เราก็สามารถดูได้เช่นกันนะครับ ก็จะแสดงเป็น อาร์ เอส ซี เอ็กซ์ อันนี้ก็จะแสดงเป็นโหมด อาร์ เอส ซี เอ็กซ์ นะครับ ที่เราอ่านค่านะครับ ส่วนตัว Sample นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูก็จะแสดงรายละเอียดเช่นกันนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการอ่านแบบ Multi Mode นะครับ เพราะว่าบางทีช่วงที่เราเซฟเนี่ย บางทีอาจจะสลับโหมดกันก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเซฟสลับโหมดกันค่าที่ได้ก็จะไม่ใช่ค่าที่ตรงตามความต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าและใช้งานในการอ่านค่าตัวอย่างโดยใช้โหมด Multi Mode ที่เป็นเครื่อง UltraScan VIS และ UltraScan Pro นะครับ โดยโหมดการใช้งานแบบการอ่านแบบ Multi Mode เนี่ยนะครับ เหมาะกับการใช้งานที่เป็นตัวอย่างที่เป็นทึบแสงที่อ่านจากด้านหน้าเครื่องมากกว่านะครับ ขอบคุณครับ